กษัตริย์แห่งเกษตร ดลประเทศพัฒนา ฝนหลวงจากสวงฟ้า ทรงจัดหา ข้าวงดงาม จอมปราชญ์กวีศิลป์ นวมินทร์เกียรติสยาม แซ่ซ้องก้องเขตคาม อัครนามสินคีตา ปกเกต เศวตฉัตร สยามรัฐ วัฒนา สมคำมหาราชา ของไพร่ฟ้าทั่วแผ่นดิน พรชัยแห่งไตรรัตน์ดลพิพัฒน์จอมภูมินทร์ เกษมเปรมชีวิน ไทยทั้งสิ้น ขอถวายพระพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายมณเทียร อ่อนสกุล นายกสมาคมนักวิทยุสมัครเล่น กู้ภัยจังหวัดอ่างทอง พร้อมด้วยคณะกรรมการสมาชิก และอาสาสมัครกู้ภัย